นอกจากดีไซน์ที่โดดเด่นสวยงามของเครื่องรีดไอน้ำ Tefal รุ่นนี้แล้วยังมีคุณสมบัติครบครัน ใช้งานง่ายและสะดวกด้วยพลังไอน้ำ 35 กรัมต่อนาทีทำความร้อนได้รวดเร็วพร้อมใช้งานภายในเวลา 45 วินาที ระบบ All-in-One รีดผ้าทุกชนิดได้เรียบและรวดเร็ว พร้อมถนอมใยอย่างอ่อนโยนหัวรีดผ้าผลิตจากสเตนเลสช่วยกระจายความร้อนได้เป็นอย่างดี มาพร้อมสมาร์ทบอร์ดช่วยให้การรีดผ้าเป็นเรื่องง่าย ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาและสามารถถอดออกจากฐานเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้าย นอกจากนี้ยังช่วยกำจัดเชื้อโรคมีระบบดักจับคราบตะกรันและอุปกรณ์เสริมที่ให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ รีดผ้าเรียบเข้าถึงส่วนล่างของเนื้อผ้าได้ดีด้วยเทคโนโลยี Flex Head จากเครื่องรีดไอน้ำ Philips ที่ออกแบบให้มีความโค้งเว้าสวยงาม เรื่องประสิทธิภาพก็หายห่วงเพราะมาพร้อมความจุแทงมากถึง 1.8 ลิตรไม่ต้องไปเติมน้ำในแทงบ่อยๆ อีกทั้งยังมีแผ่นรองรีดสไตล์บอร์ดที่เป็นตัวช่วยขจัดรอยยับจากบนจรดล่าง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องรีดผ้าจำนวนมาก ปรับระดับพลังไอน้ำได้ 3 ระดับรองรับเสื้อผ้าทุกรูปแบบโดยพลังไอน้ำสูงสุดที่ 35 กรัมต่อนาทีและมีรูปล่อยไอน้ำถึง 12 รูเลยทีเดียว ถึงจะทรงพลังแต่แบรนด์รับประกันว่าใช้ได้แม้กับผ้าที่บอบบางค่ะ นี่คือเครื่องรีดไอน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Xiaomi ที่มีความโดดเด่นตั้งแต่ดีไซน์สุดมินิมอลแต่ดูหรูหรา แถมยังล้นด้วยฟีเจอร์การทำงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแทงน้ำที่มีขนาดใหญ่ถึง2 แนวรีดเสื้อผ้าได้เยอะขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งยังมีกำลังไฟสูงถึง 2,200 W ปรับความเร็วไอน้ำได้ 3 ระดับและมีความร้อนไอน้ำสูงถึง 135 องศาเซลเซียส ส่วนหน้าเตามีความร้อนสูง 145 องศาเซลเซียส ทำให้ผ้าเรียบได้ไวและกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้หมดจดไม่ทิ้งกลิ่นอับ อีกทั้งยังปรับระดับแผ่นรองรีดได้หลายองศา ไม่ว่าจะเป็นแบบระนาบ0 องศา ใช้รีดแบบเตารีดทั่วไปหรือ 45 องศา สำหรับรีดกางเกงขายาวและ 90 องศา สำหรับรีดแบบแขวนค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องรีดไอน้ำแบบยืน ที่สามารถรีดผ้าได้ต่อเนื่องยาวนาน เราขอแนะนำเครื่องรีดไอน้ำจาก Tefal รุ่นนี้ซึ่งมีความจุแทงน้ำมากถึง 1.5 ลิตร อีกทั้งสามารถปรับระดับความแรงไอน้ำได้ 3 ระดับตามใจชอบมาพร้อมหัวพ่นไอน้ำขนาดใหญ่และแผงรองรีดที่ช่วยให้คุณรีดผ้าได้อย่างแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง 40 นาทีและที่พิเศษคือมีระบบล้างทำความสะอาดที่ช่วยกำจัดคราบตะกรันออกได้อย่างง่ายดาย จากรีวิวแม่บ้านพ่อบ้านที่ใช้งานจริงกล่าวว่าถ้าใช้รีดผ้าบางจะเรียบเร็ว แต่ถ้าเป็นผ้าหนาจะใช้เวลานานกว่าค่ะ เครื่องรีดไอน้ำ Philips รุ่นนี้ไม่ได้มีดีเพียงแค่ดีไซน์ที่ดูสวยงามเท่านั้น เพราะมาพร้อมกับกำลังไฟถึง 1000 W ช่วยให้เครื่องรีดร้อนได้รวดเร็วภายใน 30 วินาที โดยจะมีไฟสถานแจ้งเตือนเมื่อเครื่องพร้อมใช้งาน และปล่อยไอน้ำได้ต่อเนื่อง 20 กรัมต่อนาที อีกทั้งยังมาพร้อมกับแทงบรรจุน้ำขนาด 100 มิลลิลิตรรีดเสื้อผ้าได้ 1 ชุดกำลังดี แถมยังรีดผ้าได้ทุกประเภทไม่มีไม่แน่นอน นอกจากนี้รุ่นนี้ยังสามารถพับเก็บได้ช่วยให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บหรือจะพกพาไว้ใช้งานเวลาออกทริปต่างจังหวัดก็เป็นไอเดียที่ดีค่ะ แม้จะเป็นแบรนด์ที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูนักแต่เครื่องรีดไอน้ำรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจไม่น้อย เพราะมาพร้อมกับระบบไอน้ำแรงดันสูงที่ขับเคลื่อนด้วยกำลังไฟ 1,600 W ช่วยปล่อยไอน้ำได้มากถึง 35 มิลลิกรัมต่อนาทีช่วยให้ผ้าเรียบได้รวดเร็วขึ้น อีกทั้งยังทำความร้อนพร้อมใช้งานโดยใช้เวลาแค่ 40 วินาทีเท่านั้น พร้อมกันนั้นยังอัดแน่นไปด้วยระบบความปลอดภัยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ ฟิวส์ป้องกันไฟเกิน ระบบตัดการทำงานเมื่อน้ำในแทงหมด และระบบหยุดการทำงานทันทีเมื่อตัวเครื่องล้มค่ะ เครื่องรีดไอน้ำแบบพกพารุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดกระทัดรัดจัดเก็บได้สะดวกจะใช้งานที่บ้านก็ได้หรือต่างสถานที่ก็ดีโดยมีกำลังไฟอยู่ที่ 1,400 W สามารถทำความร้อนได้ภายใน 45 วินาที ส่วนไอน้ำที่ปล่อยได้จะอยู่ที่ 22 กรัมต่อนาทีและไม่สามารถปรับระดับไอน้ำได้ แต่รุ่นนี้มีความพิเศษที่บริเวณหน้าเตาเป็นวัสดุกลิเชียมเซรามิกมีความลื่นช่วยให้รีดได้ง่ายไม่มีติดขัดจะรีดแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ อีกทั้งยังมีรูปล่อยไอน้ำถึง 15 รูกระจายไอน้ำได้ทั่วถึงประหยัดแรงในการรีดได้เยอะเลยค่ะ เครื่องรีดไอน้ำมีสายแบบพกพายอดนิยมจาก DEERMA ตัวเครื่องมีขนาดเล็กพับเก็บได้ทำให้จัดเก็บได้สะดวกสบายมีกำลังไฟฟ้า 800 W เพียงเปิดสวิตช์และรอประมาณ 20 วินาที เครื่องก็ร้อนพร้อมใช้งานได้ทันที แทงที่บรรจุน้ำได้ 100 มิลลิลิตรจึงเหมาะกับคนที่อาศัยอยู่คนเดียว หรือต้องการใช้เพื่อพกพาไปใช้นอกบ้าน สามารถรีดเก็บรายละเอียดจุดเล็กๆได้อย่างดี นอกจากนี้ยังจัดการรีดผ้ายับได้เรียบได้ง่าย และยังกำจัดแบคทีเรียในระหว่างใช้งานได้ จึงมั่นใจได้ในความสะอาดแน่นอนค่ะ เครื่องรีดไอน้ำรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากมีราคาไม่ถึง 1,000 บาท และฟังก์ชันการทำงานครบครันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการใช้งาน 2 in -1 ที่จะรีดแบบแขวนก็ได้ หรือจะปรับแผ่นรองรีดแนวนอนแบบเตารีดทั่วไปก็ดี อีกทั้งยังมาพร้อมกับกำลังไฟสูง 1,800 W เสริมด้วยหัวฉีดที่มีถึง 10 รูกระจายไอน้ำได้ทั่วถึงช่วยให้ผ้าเรียบเร็วยิ่งขึ้นที่สำคัญยังปรับได้ถึง 10 ระดับใช้งานได้ยืดหยุ่นกับผ้าหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีแทงเก็บน้ำขนาดใหญ่ 1.6 L ช่วยให้ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยค่ะ สำหรับใครที่จำเป็นต้องเดินทางบ่อยต้องรุ่นนี้เลยค่ะ เครื่องรีดไอน้ำขนาดพกพาที่จะช่วยให้การเดินทางไปนอกสถานที่ หรือเดินทางเที่ยวต่างประเทศของคุณง่ายขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องไปพักโรงแรมที่ไม่มีบริการซักรีด ซึ่งรุ่นนี้มีน้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัดปรับระดับพลังไอน้ำได้ 2 ระดับ และที่สำคัญยังมีระบบตัดไฟอัตโนมัติเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานอีกด้วย ดังนั้นใครที่จำเป็นต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดและต้องรีดเสื้อเชิ้ตเพื่อความสุภาพเรียบร้อย เพียงแค่พกเครื่องรีดไอน้ำรุ่นนี้ก็หมดกังวลเรื่องเสื้อยับได้เลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด